เก็บทุกหญ้านาสะอาดนะ ลูกค้ามีรูปมาโชว์นะ กล่องนี้เลยค่ะ Note Plus ค่ะ ชุดนี้เนี่ยครอบคลุมได้มากที่สุดค่ะ แกะกล่องให้ดูนะ ตัวแรกคือกล่องนี้คือตัว Note เนี่ยชื่อสารว่าบิสพาริแบกนะ เก่งพวกใบแคบค่ะ แล้วคู่ขวดนี้ไรโมเนี่ยเด็ดเลยชื่อสารว่า 2,4D บวกพิโครแรมค่ะ ไม่เหม็นฉุนด้วย ใบกว้างกกเถาเครือ ต้นแข็งตายยากผักบุ้งนะ ลงได้หมดค่ะ ไม่มีเหลือค่ะ กกแก่ๆก็ลงได้ค่ะ แถมขวดนี้โคตรเด็ดคือตัวชีต้านะ จับใบพรีเมียมลูกค้าของฝรั่งเศสเลย เสริมฤทธิ์ยาดีมากชุดนี้คือ เก็บได้หมด ใบแคบใบกว้างกกเถาเครือผักบุ้งค่ะ เบื้องต้นก็ 1 กล่องเนี่ยต่อน้ำ200 ลิตร ฉีดได้ 3 ไร่นะ เก็บทุกหญ้านาสะอาดค่ะ ซึ่งในกล่องจะมีคู่มือการใช้ที่บอกตัว วิธีผสมอัตราการใช้นะ โคตรละเอียดตามนี้เลยค่ะ ยาฆ่าหญ้าเนี่ยไม่ยากเลย ขอแค่ใช้ยาให้เป็นค่ะ อัตราถูกต้องพ่นอย่างทั่วถึงในขณะที่ดินมีความชื้นน้ำไม่ขังนะหญ้าตายดีตามนี้เลยค่ะ